ดวงเก้าอยากได้มากใช่ไหมอยากได้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจะว่าแต่น้ำใจแล้วกูก็อยาก
ไม่เกี่ยว
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวกับพี่
หมี
เมียหรูแล้วมึงอะ
เออ
อยากได้ อยากได้ใช่ไหมถ้าอยากได้เอาไปเลยยกให้
ใช่
ทำไมให้ง่ายจังเลย
และจะรู้ว่านรกมีจริง
โอ้
ว่าไงนะ
โหพูดอะไร
และจะรู้ว่านรกมีจริง
โอ้
ทำไมล่ะ
แต่ก่อนให้ถามเลยนะ
ทำสิ
หุงข้าว
พี่หุงไม่เป็น
หุงข้าวไม่เป็น
เออ
พูดอะไร
ทำกับข้าว
ทำไม่ได้
กวาดบ้าน
ไม่เป็นเลย
ถูบ้าน
ไม่เป็น
ล้างจาน
ก็ไม่ได้
ไปเรียนทำมาซะ
ทำไมล่ะ
เพราะเอาเขาไปพี่ต้องทำแน่เพราะเขาทำอะไรไม่เลย
เฮ้ย
นายมานี่ทำไมพูดแบบนี้นายไม่ให้เกียรติพี่เลย
พูดอะไรพี่ พูดนี้อะไรอย่างนี้อายเป็นคนเยอะแยะ รู้ได้ไงทำอะไรไม่เป็น
เออ ใช่
ไข่จงไข่เจียวก็ทำได้
เอ็มมาละ
พี่เล็กก็เคยกิน
หลา
อร่อย
ขอให้พูดความจริงดีนะ
ไปเลย ไป ตื่นไป
บอกแล้วไม่ดูลิเกของเราวันนี้พรุ่งนี้จะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เป็นไร
ไม่มีอะไร
เพราะอะไร
ไปไปจ้า
ลิเกวันนี้โคตรมันเลยทำไม
โคตรมันยังไง
โคตรมัน
ไปโรงเรียนซะมั่งเถอะ
โคตรมันยังไงล่ะ
มีแต่โคตรมันไม่มีโคตรกูเลย